สวัสดีครับพี่เอกอีซูซุบ้านเก่านะครับวันนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับห่างหายกันไปนานเลยสำหรับคลิปใน YouTube เนาะวันนี้พี่เอกก็ได้มีโอกาสนะครับมาทำ รีวิวรถนะครับให้ชมนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า ตัว Highlander ยกสูงนะครับสียอดนิยมเลยเทาแลมโบนะครับสวยงามมากนะครับรุ่นนี้นะครับ สังเกตได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเอ๊ะเป็น Highlander แต่ทำไม มันเตี้ยๆใช่ไหม มันเตี้ยเพราะว่า เขาเรียกว่าทรงยีราฟแคระนะครับ ลูกค้าสั่งพี่ผมอยากได้ยีราฟแคระตัดขายผมหน่อยได้เลยนี่เลยครับมาชมกันเลย คันนี้นะครับ ใส่แม็กนะครับเป็นของวูเบอรีนนะครับตัวนี้สุดยอดแข็งแรงมากแล้วก็มีรับประกันด้วยนะครับแล้วก็ยางนะครับ255 55นะครับ ดูสีนะครับออกรถกับพี่เอกทุกคันนะครับ เงาแวบอย่างนี้เลยเพราะพี่เอกขัดสีให้ มาดูภายในนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเกรด LDA นะครับ LDA เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Highlander ยกสูงนะครับนี่ภายในสวยงามมากนะครับ ออปชั่นครบครันนะครับมีจอนะครับมีหน้าจอแล้วแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเกียร์เป็น manual 6 speed นะครับ แล้วก็พร้อม overdrive 2ตำแหน่ง ประหยัดน้ำมันมากแล้วก็แรง แน่นอนนะครับ ด้านหลังห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายมากนะครับ นี่ โอ้โห นี่แค่รุ่นเริ่มต้นนะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ทรงนี้ก็เขาเรียกว่า หน้า2หลัง4สเต็ปย้ายแหนบนะครับ ย้ายแหนบที่นี่ของเราเป็นงาน CNC นะครับเป็นเหล็ก CNC เลยนะครับ CNC เขาเรียกอะไรตรงรุ่นนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กบางๆเอาไว้รอง เพลาอย่างนั้นไม่เอาเนาะเพราะอย่างนั้นน่ะมันเสี่ยงต่อที่ทำให้ มันหักได้นะครับแล้วมันอันตรายนะครับพี่เอกจะไม่ใช้แบบนั้นนะครับราคามันถูกก็จริงแต่ว่าเราไม่ใช้นะครับเราเอาแบบมาตรฐานให้ลูกค้าเนาะ อ่ะ โปรคันนี้นะครับ 59,900 เท่านั้นนะครับออกรถได้เลยแต่งให้ตามนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักพี่เอกมาได้เลยนะครับในทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าช่องทางเพจ Facebook นะครับเอกอีซูซุบ้านเก่านะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับหน้า YouTube นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับYouTube ของเอกอีซูซุบ้านเก่าเองนะครับแล้วก็เบอร์โทร 096-391-2059 นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ